สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาถึงใน บทที่ 6 แล้วนะครับนั่นก็คือกรุ๊ปย่อยปกติและกรุ๊ปผลหารนะครับหรือ normal subgroup and factor group นะครับจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย อันแรกนะครับกรุ๊ปย่อยปกตินะครับหรือ normal subgroup นะครับเราไปดูกันเลยนะครับ นิยามที่1นะครับเขาบอกว่าให้ n เป็นกรุ๊ปย่อยของ G กระทำกับ O นะครับจะเรียก n ว่าเป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G ก็ต่อเมื่อ G กระทำกับ n เท่ากับ n กระทำกับ G นะครับสำหรับทุก G อยู่ใน G นะครับเราจะใช้สัญลักษณ์ นะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับแทน n เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G นะครับ ถ้างั้นก็เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ กำหนดกรุ๊ป Z6 นะครับกระทำกันโดยการบวกนะครับแล้วก็ กรุ๊ป H นะครับที่กระทำกันโดยการบวกเช่นกันนะครับโดยที่ H เนี่ยมีสมาชิกเป็นเซตของ 0 2 แล้วก็ 4 นะครับเราจะพบว่า H เนี่ยเป็นสับเซตของ Z6 นะครับ แล้วก็ 0 กระทำการกับ H นะครับ จะได้เท่ากับ H นะครับซึ่งเท่ากับ H กระทำการกับ 0 นะครับต่อไปก็คือ 1 กระทำการกับ H นะครับ เท่ากับ เซตของ 1 3 และก็ 5 นะครับซึ่งมันก็เท่ากับ h กระทำการกับ 1 นะครับ ต่อไป 2 กระทำการกับ h นะครับก็จะได้ เซตของ 2 4 แล้วก็ 0 นะครับซึ่งเท่ากับ h กระทำการกับ 2 นะครับ ต่อไป 3 กระทำการกับ h นะครับก็จะได้เท่ากับ เซตของ 3 5 และก็ 1 นะครับซึ่งเท่ากับ h กระทำการกับ 3 นะครับ ต่อไป 4 กระทำการกับ h นะครับก็จะได้เท่ากับ เซตของ 4 0 แล้วก็ 2 นะครับซึ่งเท่ากับ h กระทำการกับ 4 นะครับแล้วก็ อันสุดท้ายนะครับ 5 กระทำการกับ h นะครับก็จะได้เท่ากับเซตของ 5 1 แล้วก็ 3 นะครับซึ่งเท่ากับ h กระทำการกับ 5 นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับ h เนี่ยเป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ Z6 นะครับ ต่อไปนะครับทฤษฎีบทที่1นะครับ n เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G ก็ต่อเมื่อ A N A inverse นะครับเป็นสับเซตของ N นะครับ เราก็จะมาพิสูจน์เลยนะครับบทพิสูจน์ก็คือเนื่องจาก n เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G นะครับเราก็จะได้ A กระทำกับ n เท่ากับ n กระทำกับ A นะครับสำหรับทุก A นะครับจะอยู่ใน G จะมี n1 n2 ซึ่งอยู่ใน N นะครับแล้วก็มี A n 1และเท่ากับ n 2 A นะครับเราก็จะทำให้ A n 1 A inverse เนี่ยเท่ากับ n 2นะครับซึ่งอยู่ใน n นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ A n 1 A inverse เนี่ยก็จะอยู่ใน n ดังนั้นกรุ๊ปย่อย n ของ G นะครับเป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G ก็ต่อเมื่อสำหรับทุกสมาชิก A อยู่ใน G และ n อยู่ใน n นะครับ ก็จะได้ A n A inverse นะครับอยู่ใน n ซึ่ง A n A inverse เนี่ยเท่ากับ A n A inverse เมื่อ n อยู่ใน n นะครับเพราะฉะนั้น A n A inverse นะครับเป็น subset ของ n นั่นคือพูดง่ายก็คือ A กระทำกับ n ก็จะมี A inverse อยู่เสมอนะครับ ต่อไปนะครับ นิยามที่2ครับ กรุ๊ปที่เรียกว่ากรุ๊ปเชิงเดี่ยวหรือ simple group นะครับ เมื่อกรุ๊ปนั้นไม่มีกรุ๊ปย่อยปกติอื่นใดนะครับนอกจากตัวมันเองแล้วก็ เซตของเอกลักษณ์นะครับนั่นคือตัวมันเองกับเอกลักษณ์นะครับ ตัวอย่างนะครับ กรุ๊ปของ Zn นะครับ เมื่อ n เท่ากับ 1 หรือ n เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเป็น abelian group เชิงเดี่ยวนะครับแล้วก็ กรุ๊ปการสับ เปลี่ยนคู่ an นะครับเมื่อ n เท่ากับหรือมากกว่า 5 นะครับอันนี้ก็จะเป็น กรุ๊ปเชิงเดี่ยวนะครับ ต่อไปเรามาถึงทฤษฎีบทที่2นะครับ n เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G ก็ต่อเมื่อ a n A inverse นะครับเท่ากับ n นะครับ สำหรับ ทุกสมาชิก A เท่ากับ G นะครับ เรามาพิสูจน์เลยนะครับพิสูจน์อันแรกนะครับ1นะครับเนื่องจาก n เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G นะครับจากทฤษฎีบทที่1เราก็จะได้ A n A inverse นะครับเป็น subset ของ n ครับเราจะให้เป็นสมการ A นะครับ ถ้า n อยู่ใน n จะได้ว่า n เท่ากับ A A inverse คูณกับ n กระทำการกับ A A inverse ก็จะเท่ากับ A กระทำการกับ A inverse n กระทำการกับ A แล้วก็ กระทำการกับ A inverse นะครับแต่ A inverse กระทำการกับ n แล้วก็ A เนี่ยอยู่ใน n นะครับเพราะฉะนั้น n นะครับเป็น subset ของ A n A inverse นะครับ เราก็จะให้อันนี้เป็นสมการที่ b นะครับ จาก A และ B นะครับเราก็จะได้ A n A inverse นะครับเท่ากับ n นะครับ2นะครับเราก็จะให้ A n A inverse เนี่ยเท่ากับ n นะครับเพราะฉะนั้น A n A inverse เนี่ยก็จะอยู่ใน n ครับจากทฤษฎีบทที่1นะครับจะได้ n เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G นะครับ ต่อไปนะครับทฤษฎีบทที่ 3 นะครับ n เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G ก็ต่อเมื่อทุกเซตร่วมเกี่ยวด้านซ้ายของ n ใน G คือเซตร่วมเกี่ยวด้านขวาของ n ใน G นะครับนั่นคือเซตเกี่ยวร่วมทางด้านซ้ายด้านขวานี่คือจะเท่ากันนะครับ เรามาพิสูจน์เลยครับพิสูจน์นะครับ1นะครับจากนิยามกรุ๊ปย่อยปกติ A inverse นะครับ NA เท่าเป็น subset ของ N นะครับ ซึ่ง A inverse เนี่ย NA เท่ากับ N นะครับ ถ้า A inverse NA เป็น subset ของ N สำหรับทุกสมาชิก A อยู่ใน G นะครับแล้ว N เท่ากับ A กระทำการกับ A inverse NA กระทำการกับ A inverse นะครับก็จะเป็น subset ของ A N A inverse เท่ากับ A inverse นะครับแล้วก็ inverse อีกทีหนึ่งแล้วก็ N A inverse นะครับก็จะเป็น subset ของ N นะครับดังนั้นนะครับ N เท่ากับ A N A inverse นะครับสำหรับทุกสมาชิก A ใน G นะครับส่งผลให้ N กระทำการกับ A เท่ากับ A กระทำการกับ N นะครับนั่นคือ ทุกเซต ร่วมเกี่ยวด้านซ้ายของ N นะครับใน G ครับคือเซตร่วมเกี่ยวด้านขวาของ N ใน G เช่นเดียวกันนะครับ
2. ถ้าทุกเซตร่วมเกี่ยวด้านซ้ายของ N ใน G คือเซตร่วมเกี่ยวด้านขวา ให้ A เป็นสมาชิกของ G แล้ว NA เท่ากับ BN สำหรับ B บางตัวใน G แต่ A เป็นสมาชิกของ NA ดังนั้น A เป็นสมาชิกของ BN แต่ AN เป็นสับเซตของ BN คูณ N เท่ากับ B คูณ NN เป็นสับเซตของ BN เมื่อ NN เป็นสับเซตของ N เพราะว่า N มีสมบัติปิด ดังนั้น AN คูณ A inverse เป็นสับเซตของ N นั่นก็คือ N เป็นกลุ่มย่อยปกติของ G ทฤษฎีบทที่ 4 นะคะ ให้ N เป็นกลุ่มย่อยของ G ถ้า N มีดัชนีเท่ากับ 2 แล้ว N จะเป็นกลุ่มย่อยปกติของ G พิสูจน์นะคะ เนื่องจาก ดัชนีของ Gn เท่ากับ 2 จะได้ว่า N มี 2 เซตร่วมเกี่ยวที่แตกต่างกันใน G ถ้า A เป็นสมาชิกของ G และ A ไม่เป็นสมาชิกใน N แล้ว N และ AN เป็นเซตร่วมเกี่ยวที่แตกต่างกัน จะได้ G เท่ากับ N union AN โดยที่ N union AN จะไม่เท่ากับเซตว่าง ก็ในทำนองเดียวกันนะคะ G จะเท่ากับ N union กับ NA โดยที่ N intersect NA จะไม่เท่ากับเซตว่างเช่นเดียวกันค่ะ แต่ AN เท่ากับ A intersect N จะเท่ากับ AN union กับ N intersect NA นะคะ จะเท่ากับ AN intersect N แล้ว union กับ AN intersect NA จะเท่ากับ AN intersect กับ NA ดังนั้นนะคะ AN จะเท่ากับ AN intersect NA จะเท่ากับ NA นั่นก็คือ N เป็นกรุ๊ป ย่อยปกติของ G ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ จงพิสูจน์ว่าถ้า N และ K เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G แล้ว NK จะเท่ากับ เซตของ NK เมื่อ N เป็นสมาชิกของ N และ K เป็นสมาชิกของ K เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G ค่ะ พิสูจน์นะคะ ในที่นี้จะต้องแสดงว่า AX คูณกับ A inverse เป็นสับเซตของ NK สำหรับทุกสมาชิก A เป็น สมาชิกของ G และ X เป็นสมาชิกของ NK นะคะ ให้ X เป็นสมาชิกของ NK จะมี N เป็นสมาชิกของ N และ K เป็นสมาชิกของ K ซึ่ง X เท่ากับ NK เพราะฉะนั้นนะคะ AX คูณ A inverse จะเท่ากับ A นะคะ A คูณ NK ก็คือ NK นี่เป็นค่าของ x นะคะ แทนลงไปจะเป็น A คูณกับ NK คูณกับ A inverse จะเท่ากับ AN คูณกับ A inverse A แล้วก็เท่าคูณกับ K คูณ A inverse นะคะ เท่ากับ AN คูณ A inverse คูณกับ AK คูณ A inverse ค่ะ แต่ว่า AN คูณ A inverse เป็นสับเซตของ N และ AK คูณ A inverse เป็นสับเซตของ K เพราะฉะนั้น AX A inverse เป็นสับเซตของ NK ดังนั้นนะคะ NK เป็นกลุ่มย่อยปกติของ G ค่ะ ค่ะ ทฤษฎีบทที่ 5 นะคะ ถ้า N เป็นกลุ่มย่อยปกติของ G แล้ว AN คูณ BN เท่ากับ AB คูณ N พิสูจน์นะคะ ข้อแรกนะคะ ให้ x เป็นสมาชิกของ an คูณ bn จะได้ x เท่ากับ an 1คูณ bn 2เมื่อ n 1กับ n 2นะคะเป็นสมาชิกของ n เพราะว่า n เป็นกลุ่มย่อยปกติของ G เพราะฉะนั้น n1b เท่ากับ bn 3นะคะเมื่อ n 3เป็นสมาชิกของ n ดังนั้น x เท่ากับ a คูณ bn 3คูณ n 2เท่ากับ ab คูณ n 3คูณ n 2นะคะจะเท่ากับ ab คูณ n 4นะคะเมื่อ n 2 n 3นะคะเท่ากับ n 4ซึ่งเป็นสมาชิกของ n ค่ะเพราะฉะนั้น x นะคะเป็นสมาชิกของ x นะคะเป็นสมาชิกของ ab คูณ n นะคะดังนั้นนั่นก็คือ an คูณ bn เท่ากับ ab คูณ n ค่ะ 2นะคะในทางกลับกันนะคะให้ x เป็นสมาชิกของ b คูณ n ขออภัยค่ะในทางกลับกันนะคะให้ x เป็นสมาชิกของ ab คูณ n เราจะได้ x เท่ากับ ab คูณ n นะคะเมื่อ n เป็นสมาชิกของ n และแทนเป็นเราจะเท่ากับ ae คูณ bn นะคะซึ่ง e เป็นสมาชิกเอกลักษณ์ของ n ดังนั้นนะคะ x เป็นสมาชิกของ an คูณ bn นั่นก็คือ ab คูณ n เป็นสับเซตของ an คูณ bn ค่ะจากข้อ 1 แล้วก็ข้อ 2 นะคะจะได้ว่า an คูณ bn เท่ากับ ab คูณ n ค่ะ
เรามาดูกรุ๊ปผลหารหรือ factor group นั่นเอง นิยามที่ 3 บอกว่าถ้า n เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G แล้วใช้สัญลักษณ์ G over n แทนเซตของเซตร่วมเกี่ยวทั้งหมดของ n ใน G นั่นคือ G over n เท่ากับเซตของ Gn หาร G ลงตัว โดยที่ G เป็นสมาชิกของ G หรือ G over n เท่ากับเซตของ ng หาร G ลงตัวโดยที่ G เป็นสมาชิกของ G จากนิยามจะได้ว่า 1 G over เซต E เท่ากับเซตของ G หาร G ลงตัว 2 G over G เท่ากับเซตของ G นั่นเอง ทฤษฎีบทที่ 6 บอกว่า ถ้า n เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G แล้ว G over n จะเป็นกรุ๊ปภายใต้การคูณของเซตร่วมเกี่ยว พิสูจน์ให้ G เป็นสมาชิกเอกลักษณ์ใน G เพราะว่า en เท่ากับ n เพราะฉะนั้น n เป็นสมาชิกของ G over n จะได้ว่า G over n ไม่เท่ากับเซตว่างหนึ่งนะคะ บอกว่าเพราะว่า n เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G ให้ an bn เป็นสมาชิกของ G over n และ a b เป็นสมาชิกของ G จากทฤษฎีบทที่ 5 จะได้ว่า an คูณด้วย bn เท่ากับ ab คูณด้วย n นะคะ แต่ ab เป็นสมาชิกของ G ดังนั้น ab คูณด้วย n เป็นเซตร่วมเกี่ยวด้านซ้ายของ n ใน G นะคะ นั่นคือ G over n มีสมบัติปิดสำหรับการคูณของเซตร่วมเกี่ยวค่ะสองว่าให้ an bn cn เป็นสมาชิกของ G over n โดยที่ a b และ c เป็นสมาชิกของ G จะได้ an คูณด้วย bn ทั้งหมดคูณด้วย cn เท่ากับ ab คูณด้วย n ทั้งหมดคูณด้วย cn จะได้เท่ากับ ab คูณด้วย c ทั้งหมดคูณด้วย n เท่ากับ a คูณด้วย bc ทั้งหมดคูณด้วย n ก็จะได้อีก an คูณด้วย bn คูณด้วย n แล้วก็จะได้ an คูณด้วย bn คูณกับ cn นะคะ นั่นคือ G over n มีสมบัติการเปลี่ยนหมู่สมมติว่าเพราะว่า n เท่ากับ en เป็นสมาชิกของ G over n จะได้ให้นะคะ an เป็นสมาชิกของ G over n จะได้ an คูณด้วย en เท่ากับ ae คูณ n เท่ากับ an และ en คูณด้วย an เท่ากับนะคะ ea คูณ n หรือเท่ากับ an นั่นคือ n เท่ากับ en ซึ่งเป็นสมาชิกเอกลักษณ์ใน G over n เรามาดูอีก ให้ an เป็นสมาชิกของ G over n เพราะว่า A เป็นสมาชิกของ G เพราะฉะนั้น A inverse ก็เป็นสมาชิกของ G ดังนั้น A inverse คูณด้วย n เป็นสมาชิกของ G over n แต่ an คูณด้วย A inverse n เท่ากับ A คูณ A inverse คูณด้วย n ก็จะได้ en หรือ n นั่นเอง และ A inverse คูณ n เท่ากับ ขออภัยนะคะ และ A inverse คูณด้วย n ทั้งหมดคูณด้วย an ก็จะได้เท่ากับ A inverse คูณด้วย A คูณด้วย n เท่ากับ en หรือเท่ากับ n เหมือนกันนั่นแหละค่ะ นั่นคือ A inverse คูณด้วย n เป็นตัวผกผันของ an จากการพิสูจน์1ถึง4นะคะ จะได้ว่าเซตของ G over N เป็นกรุ๊ปภายใต้การคูณเซตร่วมเกี่ยว เรามาดูนิยามที่ 4 กันนะคะ นิยามที่ 4 เรียกกรุ๊ป G over N ว่ากรุ๊ปผลหารหรือ factor group ของ G โดย N หมายถึงเนื่องจากดัชนีของ n ใน G คือจำนวนเซตร่วมเกี่ยวด้านซ้าย ขออภัยนะคะจำนวนเซตร่วมเกี่ยวด้านขวาหรือด้านซ้ายทั้งหมดของ n ใน G ดังนั้น O คูณด้วย G over n เท่ากับ Gn เท่ากับ O คูณ G ส่วนด้วย O คูณ n นะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 4 บอกว่ากำหนด Z8 นะคะดำเนินการบวกและ n เท่ากับเซตของ 0 และก็ 4 วิธีทำบอกว่าหาเซตร่วมเกี่ยวของ n ใน Z8 ดังนี้นะคะ0บวก n เท่ากับ n หรือ n บวก0 1บวก n เท่ากับ เซตของ 1 5 นะคะก็เท่ากับ n บวก 1 นะคะก็จะได้ดังนี้ ดูจนถึง 7บวก n นะคะก็จะได้เซตของ 7 แล้วก็ 3 นะคะ เพราะฉะนั้น n เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ Z8 ดำเนินการ บวกนะคะ เขาบอกว่าดังนั้น Z8 over n เท่ากับเซตของ 0 4 แล้วก็เซตของ 1 5 เซตของ 2 6 แล้วก็เซตของ 3 7 นะคะ และ O คูณด้วย Z8 over n นะคะ เท่ากับ O Z8 หารด้วย ON นะคะ เท่ากับ 8 ส่วน n ก็คือ 2 นะคะ เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ เซตของ 0 แล้วก็ 4 จะเท่ากับ n 0เซตของ 1 แล้วก็ 5 จะเท่ากับ n 1เซตของ 2 แล้วก็ 6 จะเท่ากับ n 2เซตของ 3 กับ 7 ก็คือ n 3นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตารางนะคะ ตารางการดำเนินการของ Z8 over n กับการบวกนะคะ ก็จะได้ดังตารางนี้นะคะ สรุปก็คือนั่นคือ Z8 over n ดำเนินการบวกเป็นกรุ๊ปวัฏจักรที่มี n 1นะคะ
ค่ะ เรามาดูทฤษฎีบทที่ 7 นะคะ ถ้า G เป็น Abelian group และ N เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G แล้ว G หารด้วย N เป็น Abelian group ค่ะ เรามาดูวิธีพิสูจน์กันเลยนะคะ จากทฤษฎีบทที่ 6 นะคะ จะได้ว่า G หาร N เป็นกรุ๊ป ให้ AN BN เป็นสมาชิกของ G หารด้วย N จากทฤษฎีบท 5 จะได้ AN คูณกับ BN เท่ากับ AB คูณกับ N แต่ AB เป็นสมาชิกของ G และ G เป็น Abelian group เพราะฉะนั้นนะคะ AB เท่ากับ BA ดังนั้น AN คูณด้วย BN จะเท่ากับ AB คูณด้วย N แล้วเราก็จะมา เท่ากับ BA คูณด้วย N แล้วเราก็จะได้ BN เท่ากับ AN นั่นคือ GN เป็น Abelian group ค่ะ ค่ะ ต่อไป ทฤษฎีบทที่ 8 นะคะ ทฤษฎีบทที่ 8 ถ้า G เป็นกรุ๊ปวัฏจักรที่มี A เป็นตัวก่อกำเนิด และ N เป็นกรุ๊ปย่อยปกติของ G แล้ว G หารด้วย N จะเป็นกรุ๊ปวัฏจักรด้วย พิสูจน์นะคะ เพราะว่า NA เป็นสมาชิกของ G หารด้วย N ในที่นี้พิสูจน์ว่า NA เป็นตัวก่อกำเนิดของ G หารด้วย N ให้ NG เป็นสมาชิกของ GN และ G เป็นสมาชิกของ G เพราะว่า G เท่ากับ A จะได้ G เท่ากับ A ยกกำลัง m โดยที่ m เป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้น ng เท่ากับ na ยกกำลัง m แล้วเราก็จะได้ n คูณด้วย a ไปเรื่อยๆจนถึง m ตัวนะคะ แล้วก็เท่ากับ na คูณด้วย na ไปเรื่อยๆก็จนถึง na แล้วเราก็จะ ได้ na เท่ากับ na ยกกำลัง m นะคะ แสดงว่า ng เป็นสมาชิกของ na และเพราะว่า na เป็นสับเซตของ g หารด้วย n เพราะฉะนั้น g หารด้วย n เท่ากับ na นั่นคือ g หารด้วย n เป็นกรุ๊ปวัฏจักรที่มี na เป็นตัวก่อกำเนิดค่ะ ค่ะทฤษฎีบทที่ 9 นะคะ ให้ G เป็นกรุ๊ปและ CG เป็นศูนย์กลางของ G ถ้า G หารด้วย CG เป็นกรุ๊ปวัฏจักรแล้ว G เป็น Abelian group พิสูจน์นะคะ ให้ G CG เป็นตัวก่อกำเนิดของกรุ๊ปผลหาร G หารด้วย CG และให้ A B เป็นสมาชิกของ G จะมีจำนวนเต็ม I และ J ซึ่ง ACG เท่ากับ GCG ทั้งหมดยกกำลัง i เท่ากับ G ยกกำลัง i CG และ BCG เท่ากับ GCG ทั้งหมดยกกำลัง i เท่ากับ GI คูณด้วย CG ค่ะ แต่ A เท่ากับ GI คูณกับ G ยกกำลัง i คูณกับ x สำหรับ x บางตัวใน CG และ B เท่ากับ G ยกกำลัง i คูณกับ y สำหรับ y บางตัวใน CG จะได้ AB เท่ากับ G ยกกำลัง i x คูณด้วย G ยกกำลัง i y เท่ากับ G ยกกำลัง i คูณกับ x G ยกกำลัง i คูณกับ y เท่ากับ G ยกกำลัง i คูณกับ G ยกกำลัง i x คูณกับ y เท่ากับ G ยกกำลัง i G ยกกำลัง i คูณกับ x y นะคะ แล้วเราก็จะได้ G ยกกำลัง i G ยกกำลัง i เท่ากับ คูณด้วย y y i เท่ากับ g ยกกำลัง i y คูณด้วย g ยกกำลัง i x แล้วเราก็จะได้เท่ากับ ba ค่ะ